สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดี พบกับช่องแม่ออกวัดอีกแล้ว แม่ออกร้อยชมลานะคะ วันนี้สิพาพี่น้องมาดูเมนูของหวานทุกคน ทุกคนต้องเคยเห็นแหละ ตามยายร้อยมา เดี๋ยวยายร้อยพาไปทุกคน ไปค่ะ พาไปดู นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือมะเหลื่อมหรือมะกอกเหลื่อมนะคะทุกคน ทายซิว่ายายร้อยจะพาไปทำเมนูอะไร เมนูนี้นะคะ ทำได้สองเมนูนะคะทุกคน อันทำที่วัดเรามีเป็นสินค้าโอท็อปไม่ขายนะคะ โอ้ย ลูกชายก็อยากหยุ่งนำแท้ๆ มานำโลด อยู่วัดนะคะทุกคน อันนี้คือมะเหลื่อมหรือมะกอกเหลื่อม อันนี้เอาไปดองน้ำปลา ลูกใหญ่มาก ดองน้ำปลาและทำแกงจืดถวายพระนะคะ นี่ ดองน้ำปลานะคะ โอ้ย สามเว้ย อ้นไหล นี่ อันนี้ดองน้ำปลานะคะทุกคน แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง เมนูของหวาน เชื่อมนะคะ เชื่อม เดี๋ยวยายจะพาไปดูว่าเขาเชื่อมยังไงนะคะ เนี่ยทุกคน เวลาเราจะเชื่อมเราก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกออกแล้วก็ต้มน้ำให้สุกนะคะ ล้างน้ำเกลือด้วยทุกคน ยางมันจะสิออก เนี่ยเป็นปรมัตถ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ลูกเบ้อเร่อเลยทุกคน เอาไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำเกลือดีๆ ก็เอาไปต้มค่ะ ต้มประมาณเป็นชั่วโมงพุ้นแหละพี่น้อง ต้มเป็นชั่วโมงพุ้นแหละนี่ เนี่ยที่วัดเราทำถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปทั่วภาคอีสานนะคะทุกคน เนี่ย ไปต้มน้ำให้สุก ต้มน้ำให้สุกแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งพี่น้อง ให้เย็นเนาะค่ะเนาะ ให้เย็น ทีนี้ตื่นเช้ามาเฮาค่อยมาเชื่อมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งอันที่เชื่อมแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้เก็บก่อน เบิ่งแหน่ลูกน้องข่อยก็ได้ โอ้ย พิลึกเนาะสูดื้อ อันนี้คือต้นมะเหลื่อมนะคะทุกคนค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม ยายร้อยจะซูมให้ดู เนี่ยเขาอยู่ในวัด สูงมาก สูงเสียดฟ้าเลยทุกคน นี่ต้นนะคะ ต้น แล้วเขาก็จะหล่นลงมานะคะ พอหล่นลงมาเราก็มาเก็บเอาค่ะเพื่อนๆ เก็บเอาไปเชื่อม แล้วก็ไปดองน้ำปลานะคะ ทำแกงจืด นี่ยังมีอยู่ นี่ไง ยังหล่นอยู่เนี่ย โอ้ ลูกใหญ่นะเนี่ย เนี่ยทุกคน ลูกใหญ่เด้ นี่เห็นไหม นี่ลูกนี้ด้วย นี่สองลูกเลย นี่ ปกติหล่น หล่นเยอะได้ทุกคนค่ะ อันนี้มันหลาแล้วพี่น้องค่ะ มันหมดฝนแล้ว แต่ว่ามันจะอร่อยได้ทุกคนเลยถ้าไปเชื่อม เดี๋ยวยายจะพาไปดูเชื่อมเห็นไหม ตรงนี้ก็หล่นเห็นไหมคะนี่หล่น ยายร้อยก็สิเก็บค่ะ เก็บกับน้องๆค่ะ แล้วก็เอาไปเชื่อมนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งที่เราเชื่อมค่ะ อันนี้เชื่อมแล้วนะคะ อันนี้เชื่อมแล้วก็กำลังอบอยู่นะคะ ทุกคน ตอนนี้อบ อันนี้เป็นเมนูของหวาน อบถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะนี่เป็นปานามัตนะทุกคนเป็นยานะคะ ฉันได้ตลอดชีวิตนะคะ ถวายพระ ได้บุญหลายเด้อพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนี่พระอาจารย์ชอบฉัน อันนี้เมนูดองน้ำปลา ดูน้องเขาทำไว้ ดองน้ำปลาดีนะคะเอาน้ำปลาดีดอง ต้องได้ทั้งปีนะคะ ต้องทำทั้งปีเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยเขาต้มจืดทั้งปีเลยนะคะ ไม่ได้ต้มน้อยๆเด้ทุกคนทำทั้งปี ถ้าแม่ชีวัดไหนอยากได้เราก็ถวายไปนะคะ แต่เฮ็ดบ่แซ่บคือวัดเฮาดอก เพราะว่าเราเป็นต้นตำรับนะคะ ยังไง เหลือกี่นาที
เหลืออีก 40
มันแห้งไหมอะ
แม่ อันนี้มันก็แห้ง เดี๋ยวอันที่มันเป็นเมือกเมือกเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันไหมอ่ะ มันเป็นคาราเมลหรือเปล่า
ไอ้ที่มันเมือกเมือกเนี่ย มันน่าจะไม่สวย
เป็นจั่งใดคือเป็นแนวนั้น
เนี่ยเห็นไหม มันจะแห้งเข้าไปเลย เห็นไหมแม่นะ แห้งไปแล้วมาทำยังสิเป็นอะ เหมือนมันไม่สวยอะแม่ มันไม่เหมือนอันนี้อะ
แต่มันดำดีนะ
ดำดีอยู่ แต่อันนั้นมันไม่ใช่
มันดำ มันน้ำผึ้งหรือเปล่า ใส่น้ำผึ้งเยอะหรือเปล่า
บัดนี้มันสิเป็นแข็งกระเดิดได้บัดนี้
บอก มันจะเป็นคาราเมลเหมือนแม่ว่านั่นแหละนะ ที่แม่เชื่อมนั้นเป็นอย่างนี้แหละ เป็นคาราเมล แต่ว่ามันก็
อันนี้มันยังจะมีความนุ่มอยู่ แต่อันเนี้ยพอมันหัดโตหัดโตแล้วมันจะแข็ง
เนี่ย ตอนนี้กำลังอบนะคะ อุณหภูมิที่ 90 เอาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้มันแห้งนะคะ จะได้เก็บได้นานนะทุกคน อันนี้คืออันที่อบแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่กระปุกไว้ เก็บได้นานค่ะทุกคน เก็บได้นาน
ไปไปไป
ไปไปไปเข้าคอร์สกัน ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาดูการเชื่อมสมอพิเภกหรือมะกอกเหลือมบ้านเฮา มีตามป่าเฮ็ดพากันเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินก็เฮ็ดถวายพระแม่ครูบาอาจารย์ ได้บุญนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ช่องยายร้อยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ